สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาชมกับรถคันนี้ครับ กับการส่งมอบรถยนต์ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ กับรถคันนี้ที่ลูกค้าต้องการนำรถไปใช้งานนำไปบรรทุกของนำไปเพื่อวิ่งงานนะครับ กับ FC ท่านนี้ที่อยู่แถวพระราม2นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปชมรายละเอียดนะครับ ว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับผม
เดี๋ยวผมพาเดินชมรถคันนี้ดีกว่านะฮะกับรถคันที่ วิ่งหาเงินนะฮะกับคันนี้ฮะการตกแต่งก็คือแต่งเพื่อนำไปใช้งานจริงๆนะครับกับรถรุ่นนี้ฮะกับรถ รุ่น Space Cab 1.9S เกียร์ธรรมดาคันนี้นะครับคันนี้ก็คือรถสีเทาแลมโบนะฮะการตกแต่งคันนี้ ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับกับโปรนี้ฮะโปรที่ ใส่คอกเสมอเก๋งนะครับแล้วก็พร้อมวิ่งงานเดี๋ยวรายละเอียดโปรนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเดินชมนะฮะแล้วก็สุดท้ายสุดของคลิปเดี๋ยวมาแจ้งรายละเอียดว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับกับการตกแต่งทรงแบบนี้นะครับคันนี้ก็คือ Space Cab 1.9S นะครับสีเทาแลมโบรุ่นนี้จริงๆมันมี3สีนะฮะมีสีเทาสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงิน การตกแต่งคันนี้นะครับ เริ่มต้นด้วยล้อจริงๆรถรุ่นนี้ก็คือล้อเป็นล้อกระทะธรรมดานะครับขอบ15อันนี้ก็คือลูกค้าอยากได้เป็นล้อแม็กขอบ16นิ้วของรุ่นเกรด L นะครับอันนี้ก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับก็คือเปลี่ยนจากล้อกระทะเดิมเป็นล้อ16ของรุ่น L นะครับก็ ตอบโจทย์การใช้งานนะครับเพราะลูกค้าจะนำไปใช้งานจริงๆทรงแบบนี้ก็คือวิ่งใช้งานนะครับยิ่งยางแบบนี้บอกได้เลยครับวิ่งไปเหอะวิ่งไปได้ หลายโลฮะยางติดรถแบบนี้ครับวิ่งสบายแล้วก็ไม่โดน เรื่องตำรวจกวนใจด้วยฮะทรงแบบนี้นะครับเขาบอกได้เลยนะครับ ส่วน คอกที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นคอกเสมอเก๋งนะครับ นี่ก็คือติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะ คือเน้นใช้งานแล้วก็มี เนี่ยฮะ ที่กันตกตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็เป็น อุปกรณ์ที่ใส่แล้วนะครับทาง โชว์รูมหรือทางผมก็จดทะเบียนให้กับลูกค้านะครับก็คือจดลงในเล่มให้นะครับว่าเป็นรถใช้งานประเภท มีคอกแบบนี้นะครับบางทีลูกค้าไปติดตั้งเองแล้วไม่ได้ลงในสำเนาเล่มนะในกรณีที่ลูกค้าผ่อนกับไฟแนนซ์อยู่นะครับตรงนี้คือเข้าด่านตำรวจขอดูเอกสารหน้า18นะครับหน้า18ถ้าไม่มีรายละเอียดลง โดนจับแน่นอนนะครับแบบนี้ตำรวจปรับเยอะนะครับทรงแบบนี้อันนี้คือเราจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับลูกค้านำไปใช้งานได้เลยแล้วก็เอาหน้า18ให้ลูกค้าให้ตำรวจดูนะครับกรณีตำรวจขอดูเอกสารนะครับเรามีเอกสารให้ในการจดทะเบียนนะครับผม ส่วน อุปกรณ์ด้านในนะครับสำหรับการตกแต่งโปรนี้นะฮะกับรุ่นเกรด S ก็จะมีกล้องหน้ารถนะครับกล้องหน้ารถจะมีให้อันนี้คือเดินสายเรียบร้อยหมดแล้วเดี๋ยวติดตั้งให้กับลูกค้าส่วนด้านอื่นๆก็ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับในรุ่นเกรด S เพราะคันนี้ก็คือเน้นใช้งานจริงๆนะครับ ลูกค้าออกไปเพื่อวิ่งงาน นี่แล้วก็มีติดฟิล์มให้ฟิล์มก็คือเราติดตั้งให้รอบคันนะครับ อยู่ที่ความชอบลูกค้าลูกค้าชอบความ เข้มแบบไหนนะฮะอย่างคันนี้ก็คือติดตั้งฟิล์มด้านข้าง 80 บานหน้า 60% เพราะอากาศมันร้อนนะครับ หน้าร้อนแบบนี้ก็ ช่วยลดอุณหภูมิเวลาลูกค้าขับทำงานนะครับ แล้วก็มีคิ้วกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญ เราแจ้งประกันคุ้มครองให้นะครับ ปกติรถใหม่เราแจ้งคุ้มครองให้ของตัวรถให้อยู่แล้วนะครับ แต่นี่ก็คือเพิ่มเติมจากตัวรถก็คือเพิ่มเติม คอกตัวนี้นะฮะ นี่เพิ่มเติมกรณีรถเกิดอุบัติเหตุ เพราะใช้งานก็คือไปใช้งานอีกประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือ เราแจ้งคุ้มครองให้ทั้งจดทะเบียนทั้งคุ้มครองให้ ก็เบ็ดเสร็จจบที่โชว์รูมฮะลูกค้านำไปใช้งานได้เลยนะครับ ป้ายทะเบียนก็ประมาณ 30 ไม่เกิน 30 วันลูกค้าก็จะได้ป้ายขาวนะครับ ก็วิ่งใช้งานได้เลยนะครับ วิ่งหาเงินส่งค่างวดของตัวรถเองของตัวคุณเองได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะการตกแต่งรถทรงแบบนี้เพื่อวิ่งหาเงินแบบนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการนะครับ ถึงช่วงนี้ไฟแนนซ์จะค่อนข้างจะ ผ่านยากแต่รายละเอียดต่างๆ ถ้าลูกค้าให้ข้อมูลจริง มันก็ไม่ยากสำหรับในการทำไฟแนนซ์นะครับ ตอนนี้ไฟแนนซ์ก็คือต้องการลูกค้าที่ ให้ข้อมูลที่ตรงๆนะครับ เพราะเวลายื่นเอกสารไปถ้าตรงยื่นครั้งเดียวจบก็ไม่มีปัญหานะครับ ตรงนี้ โอเคฮะสำหรับการมารีวิวคันนี้ก็จบประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเจอที่บิ๊กซีนะครับผมครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับ ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ เพื่อที่ให้ลูกค้านำรถไปหาเงินหาทองนะครับทำมาหากิน ก็ลูกค้าบอกว่าจะไปวิ่งรับผลไม้นะครับ ก็เดี๋ยวไป โซนภาคใต้นะครับ ก็จะวิ่งรับ งานรับจ็อบนอกเหนือจากงานของตัวเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้นะฮะต้องการรถไปทำมาหากินก็แวะเข้ามาสอบถามทักทาย ได้เลยฮะยินดีให้บริการนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับไม่ว่ารถเป็นรถแต่งรถเดิมรถทำมาหากินแบบนี้ฮะผมยินดี support ลูกค้าทุกรถทุกประเภทนะครับขอให้ลูกค้ามั่นใจว่าต้องการทำเรื่องนะตรงนี้ผมยินดีให้บริการนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ ที่ไหนนะฮะในประเทศไทยผมมีทีมงานคอย support ให้ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวคอยติดตามฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งคันต่อไปนะครับว่าผมจะนำรถคันไหนมารีวิวแล้วก็ ส่งมอบรถลูกค้าท่านไหนก็คอยติดตามได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง bye bye ครับผม สวัสดีครับ